สื่อมวลชนนะคะ สามารถที่จะชี้นำสังคมได้ดิฉันเองมีความกังวลใจค่ะได้เห็นพาดหัวข่าวของสื่อสำนักพิมพ์หนึ่งนะคะรวมถึงสื่อทางออนไลน์ด้วยกล่าวถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะว่าใช้เงินป้องกันน้ำท่วมถึง 1.5 ล้านล้านบาทนะคะก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมดิฉันต้องสร้างแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะในขณะนั้นที่ท่านเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีฝนตกหนักอย่างยิ่งนะคะอย่างใหญ่หลวงเราจึงรู้สึกว่าการพาดหัวข่าวในลักษณะนี้ค่ะจะสร้างความขัดแย้งในสังคมแล้วก็นำความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนได้ดิฉันก็ขอให้สื่อมวลชนนะคะได้แก้ไขแล้วก็ให้ความจริงนั้นได้ปรากฏอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณนะคะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะได้ลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดที่ประสบภัยและในพรุ่งนี้ค่ะก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อที่จะไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนต่อไปแล้วก็ดิฉันต้องขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบภัยในขณะนี้รวมทั้งจิตอาสาที่ลงไปช่วยเหลือในพื้นที่ทุกท่านด้วยค่ะท่านประธานคะจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภาคเหนือสร้างความกังวลใจให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยได้รับความเดือดร้อนบางบ้านถือว่าหมดตัวเลยก็มีนะคะ ซึ่งปัญหาการบริหารจัดการน้ำค่ะเป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นวาระแห่งชาติ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะก่อนหน้านี้ท่านได้เดินทางไปที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะวางโครงสร้างการป้องกันน้ำท่วมแต่ท่านประธานคะแน่นอนว่ามันต้องใช้เวลาซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลต้องเริ่มดำเนินการโดยเร็วที่สุด หากจำกันได้ค่ะในสมัยของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรมีโครงการการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบแต่ก็น่าเสียดายนะคะที่ต้องพับไปด้วยปัญหาทางการเมืองทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสอย่างใหญ่หลวง มีการคาดการณ์จากคณะทำงานกรุงเทพมหานครค่ะว่าในวันที่2กันยายนนี้จะมีมวลน้ำจากทางภาคเหนือไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ดิฉันต้องขอชื่นชมทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะได้ตั้งศูนย์ JIC ขึ้นมาได้สื่อสารได้อย่างถูกจังหวะเวลาทั้งข้อมูลการเดินทางของน้ำช่องทางการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนศูนย์อพยพที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆข้อมูลเหล่านี้ค่ะเมื่อพี่น้องประชาชนได้รับทราบก็จะไม่ตื่นตระหนกแล้วก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมรับมือได้อย่างเหมาะสม ขณะนี้มีแอปพลิเคชัน Thai Water นะคะที่แสดงให้เห็นระดับน้ำในตลิ่งตรงไหนมีความเสี่ยงตรงไหนที่มีฝนตกมากกว่า 24 ชั่วโมงพี่น้องประชาชนสามารถเตรียมความพร้อมได้ทันท่วงทีแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ ดิฉันขอแนะนำอย่างเร็วๆในเวลาที่จำกัดนะคะถึงรัฐบาลจากการศึกษาดังนี้ค่ะรัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับการก่อสร้างระบบระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพท่อระบายน้ำขนาดใหญ่อุโมงค์ที่มีอยู่แล้วต้องใช้งานได้จริงเครื่องมือเครื่องสูบน้ำต้องอยู่ในสภาพการพร้อมใช้งานมีการขุดลอกคูคลองอยู่สม่ำเสมอเพื่อระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว การสร้างพื้นที่กักน้ำชั่วคราวค่ะเช่นอ่างเก็บน้ำหรือแหล่งน้ำสำรองเพื่อชะลอการระบายน้ำฝนออกจากพื้นที่และใช้เพื่อบรรเทาความรุนแรงของน้ำท่วมได้การพัฒนาพื้นที่สีเขียวของระบบซับน้ำนะคะการสร้างสวนสาธารณะที่มีความสามารถในการดูดซึมน้ำช่วยลดปริมาณน้ำที่ต้องระบายเข้าสู่ระบบท่อที่สำคัญค่ะเป็นการลดปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนด้วย กรุงเทพมหานครนะคะมีจุดที่เห็นได้ชัดว่ามีความเสี่ยงจากการเกิดน้ำท่วมจากน้ำทะเลหนุนการสร้างเขื่อนปิดปากแม่น้ำเจ้าพระยากันน้ำทะเลหนุนหรือแนวป้องกันน้ำทะเลหนุนเป็นการสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมจากทะเลได้ค่ะเป็นปัญหาที่กรุงเทพมหานครประสบอยู่รัฐบาลต้องบริหารจัดการน้ำในเขื่อนต่างๆที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาให้มีประสิทธิภาพเพื่อลดปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่กรุงเทพฉับพลันในฤดูฝนได้การบังคับใช้กฎหมายและนโยบายการพัฒนาเมืองนะคะการควบคุมไม่ให้มีสิ่งก่อสร้างหรือสาธารณูปโภคที่กีดขวางทางน้ำเช่นถนนต่างๆรวมถึงการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศดูเหมือนเป็นคำแนะนำที่ง่ายนะคะแต่ถ้าหากว่าทำให้ได้สำเร็จจริงๆแล้วก็จะป้องกันการปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นระบบได้ค่ะ ท่านประธานคะ สื่อมวลชนนะคะ สามารถที่จะชี้นำสังคมได้ดิฉันเองมีความกังวลใจค่ะได้เห็นพาดหัวข่าวของสื่อสำนักพิมพ์หนึ่งนะคะรวมถึงสื่อทางออนไลน์ด้วยกล่าวถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะว่าใช้เงินป้องกันน้ำท่วมถึง 1.5 ล้านล้านบาทนะคะก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมดิฉันต้องสร้างแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะในขณะนั้นที่ท่านเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เราก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีฝนตกหนักอย่างยิ่งนะคะอย่างใหญ่หลวงเราจึงรู้สึกว่าการพาดหัวข่าวในลักษณะนี้ค่ะจะสร้างความขัดแย้งในสังคมแล้วก็นำความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนได้ดิฉันก็ขอให้สื่อมวลชนนะคะได้แก้ไขแล้วก็ให้ความจริงนั้นได้ปรากฏอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันขอขอบคุณนะคะท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะได้ลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดที่ประสบภัยและในพรุ่งนี้ค่ะก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อที่จะไปร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพี่น้องประชาชนต่อไปแล้วก็ดิฉันต้องขอเป็นกำลังใจให้กับประชาชนที่ประสบภัยในขณะนี้รวมทั้งจิตอาสาที่ลงไปช่วยเหลือในพื้นที่ทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ